สวัสดีครับคำวิเศษ N3 ที่ออกบ่อยๆ อันดับที่ 4 คือคำศัพท์นี้ せっかくครับ คนไทยโชคดี เพราะว่าในภาษาไทยนะครับ มีคำศัพท์ที่ความหมายตรงกันนะครับ เป็นอุตสาห์นะครับ ก็ส่วนมากเนี่ยแปลอุตสาห์เลยก็จะมันแปลได้ ก็เลยไม่มีปัญหากับせっかくแปลว่าอุตสาห์ครับไซโอนาราก็ได้ แต่ใครมีเวลาก็จะดูประโยคตัวอย่างนะครับせっかくอุตส่าห์นะครับมีวิธีใช้2อัน อันแรกคือ無理や苦労をしてทั้งสองอันเป็นคำศัพท์ N3 ที่สำคัญเนาะ無理แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้า無理をしますแปลว่าฝืนใช่ไหมครับ ก็ที่ญี่ปุ่นนะไม่ค่อยพูดว่า頑張ってสู้ๆใช่ไหมครับ มันทำให้กดดันอีกฝ่ายหนึ่ง ก็เลยคนญี่ปุ่นมักจะพูดว่าอย่าฝืนนะ無理しないでくださいですねฉันเป็นห่วงเธอนะอะไรประมาณนี้คืออยากทำเต็มที่ก็เต็มที่แต่อย่าฝืนนะอย่าเกินความสามารถอะไรอย่างนี้คนญี่ปุ่นมักจะพูดแบบนี้แทนสู้ๆเนาะ苦労します苦労คือเหนื่อยยากใช่ไหมคะหรือว่ายากลำบากก็ได้ดังนั้น無理や苦労しますคือฝืนหรือว่า苦労しますยากลำบากเหนื่อยยากนะทำอะไรสักอย่างที่ลำบากลำบากอะไรนี้はいせっかくたくさん買ってきたのではいเพราะว่านะอุตสาห์ซื้อมาเยอะๆนะมันลำบากนะที่เอามาที่นี่นะเยอะมากเลยมันลำบากมากเลยอย่างนี้皆さんหลังจากที่กินทั้งหมดค่อยกลับหน่อยนะอย่างนี้ですねこれせっかくนี้นะคะเป็นอุตส่าห์เราลำบากขนาดนี้นะทุกคนก็ต้องกินให้หมดนะอะไรอย่างนี้せっかくたくさんの言葉を覚えたのにですね淡々ที่มันอุตส่าห์นะครับจำคำศัพท์เยอะมากขนาดนี้มันลำบากมากขนาดนี้แต่เทสต์นี้全然出なかったไม่ออกข้อสอบเลย皆さんก็น่าจะมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ N3 ก็เหมือนกันคำศัพท์ N3 นะมีทั้ง 4,000 5,000 ใช่ไหมแต่ที่ออกข้อสอบคือไม่ถึง100อ่ะ ก็เลยอุตส่าห์จำเยอะแต่อันที่จำนะมันไม่ออกเลยอะไรอย่างนี้ก็มีเข้าใจครับลำบากเนาะอันนี้ก็ที่จะจำคำศัพท์จำนวนมากนี้นะครับคือเรื่องที่เหนื่อยยากยากลำบากมากใช่ไหมครับせっかくนี้คืออุตส่าห์เหนื่อยยากขนาดนี้แต่とかอุตส่าห์ลำบากมากขนาดนี้แต่นะครับせっかくลำบากครับ วิธีใช้อุตสาหอันที่สองคือこれですね価値がある特別なですはい価値คือค่าですねไม่ใช่ค่าค่าตะโกนนะคะค่าคือค่านี้มีค่าอะไรอย่างนี้ก็มีค่า価値がありますคือมีค่านะครับ特別คือแบบพิเศษพิเศษใช่ไหมครับอันนี้ก็ใช้อุตสาหせっかくได้แต่ภาษาไทยก็ใช้ได้ก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้はいせっかく高いカメラを買ったのにนะครับอุตส่าห์ซื้อกล้องที่แพงมากขนาดนี้นะ忙しくてเพราะว่ายุ่งก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะไรนี้อันนี้นะครับซื้อกล้องที่แพงนะครับเป็นเรื่องที่ยากลำบากไหมก็อาจจะเป็นยากลำบากก็ได้แต่ว่าอุตส่าห์ซื้อแบบอะไรที่มีค่าขนาดนี้นะแต่ยุ่งมากก็เลยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอุตสาหก็ภาษาไทยก็วิธีใช้เหมือนกันก็เลยไม่มีปัญหาครับให้せっかくペーワーが来ていたのにシャワーを浴びていて会えませんでしたนี่เป็นประสบการณ์ของผมจริงๆก็ผมชอบเนาะชอบฮอร์โมนซีซั่น3เป็นขนมปังอย่างเงี้ย ผมชอบแพรวานิชาพัฒน์ช่วงฮอร์โมนซีซั่น3นะครับแพรวาน่ะมานครพนมด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปที่หน้าโรงเรียนของเรา ตอนนั้นนะครับนักเรียนของผมนะ่ะเห็นแพรวาหน้าโรงเรียนแล้วก็โทรมาหาผมว่าเซเซตอนนี้อยู่ไหนแพรวาอยู่หน้าโรงเรียนเซเซมาเร็วๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นนะผมอาบน้ำอยู่ก็เลยรีบๆอาบน้ำแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็รีบๆไปแต่นักเรียนบอกว่าเซเซแพรวาไปแล้วอ่ะเนี่ยว้าเสียดายมากเลยก็อุตส่าห์แพรวานะคะมาหน้าโรงเรียนแต่ฉันนะครับอาบน้ำอยู่ก็เลยไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยはいこのแพรวามานครพนมแพรวามาหน้าโรงเรียนนี้นะครับเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคนที่ชอบแพรวาอะไรเนี้ยดังนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่ายากลำบากใช่ไหมครับมีวิธีใช้อันที่สองครับはいせっかくのいい天気だからมีวิธีใช้แบบนี้ด้วยせっかくนะคะมักจะใช้กับのにทั้งที่เนาะแต่ว่าせっかくのいい天気だからเพราะว่าอากาศที่ดีที่แบบหายากนะせっかくนะครับสิ่งที่มีค่าอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นแบบอุตสาหอากาศดีขนาดนี้นะไม่เล่นเกมนะครับก็เตะบอลข้างนอกกันเถอะอะไรเนี้ยอุตสาหอากาศดีก็มีวิธีใช้แบบนี้せっかくนะคะจริงๆมีวิธีใช้หลายหลายอย่างมากๆแต่ว่ายังไงภาษาไทยนะครับมันใส่คำว่าอุตสาหก็แปลได้ทั้งหมดก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงครับเพื่อสอบนะครับせっかくแปลว่าอุตสาหก็พอแต่皆さんก็น่าจะรู้ไว้ว่าせっかくมีวิธีใช้สองอันเหนื่อยยากกับมีค่าครับอย่างที่เราเห็นประโยคตัวอย่างใช่ไหมครับ ก็ไม่มีปัญหาครับให้วันนี้ก็ง่ายนะครับせっかくอุตส่าห์ครับแต่ออกข้อสอบเป็น3บ่อยมากเลยนะครับจำไว้ดีๆครับทบทวนด้วยいつの間にかแปลว่าอะไรคะ ไม่ทันรู้ตัวใช่ไหมครับเผลอแป๊บเดียวอะไรเงี้ยคำศัพท์เก่าๆก็ต้องทบทวนไว้ด้วยนะคะให้จะ終わりますสวัสดีครับさようなら。